สวัสดีครับ พ่อบ้านเกมเพลย์ครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการโหลดโช้คหน้าลงสักหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ ของ gpx drone นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเนี่ยครับ แม่แรงนะครับ ไขควงนะครับ เอาไว้หมุนแม่แรงนะครับ จริงๆเอามือบิดก็ได้นะครับ แล้วก็ผ้าเอาไว้รองแม่แรงนะครับ ไปใต้ท้องรถจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นี่ครับ แม่แรงเนี่ยรองใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็หาจุดที่มันแข็งแรงเนี่ยเคาะดูนะครับ ที่มันแข็งแรงนะครับ แล้วก็เอาแม่แรงเนี่ยหมุนขึ้นนะครับ ค้ำใต้ท้องรถไว้นะครับ เอาค้ำนะครับ ไม่ได้หมายถึงยกให้มันลอยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือค้ำไว้นะครับ ไม่ให้มันหน้าทิ่มลงมาล้มใส่เรานะครับ หมุนแม่แรงขึ้นไปอย่างนี้ครับ ดันไว้นะครับ คนใช้ gpx drone เนี่ยนะครับ เขาจะรู้ว่าโช้คหน้ามันจะเหมือนยันๆนะครับ มันจะแข็งๆหน่อยนะครับ ถ้าเซ็ตน้ำมันใหม่ไปใส่วาล์ว rebound มันจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ประมาณพันกว่าบาทนะครับ รวมค่าใส่ ดูนะครับ ตรงหัวโช้คมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ ฝั่งละสองตัวนะครับ ให้แกะตัวนี้ออกนะครับ เรามาดูวิธีทำครับ โช้ครถเราเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ มันก็จะมีตัวยึดหัวโช้คไว้สี่ตัวเป็นน็อตนะครับ น็อตสี่ตัวฝั่งละสองตัวนะครับ เรามาแกะตรงนี้ก่อนครับ แกะพวกคาลิปเปอร์นะครับ พวกกันบังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้าออกนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ดุมล้อนะครับ ก็คือแกนล้อเนี่ยนะครับ แกะออก พอแกะมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะมีบูชนะครับ ให้สังเกตนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ แกะออกมาเนี่ยจะมีบูชอยู่นะครับ บูชอยู่ฝั่งเดียวกับจานดิสนะครับ ให้ดูดีๆนะครับ อย่าให้หายนะครับ แกะออกมามันจะร่วงลงมานะครับ เนี่ยใส่อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับ แล้วก็มีสายไม้นะครับ สายไม้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาอัดอัดอ่าจระบีหล่อลื่นมาเรียบร้อยนะครับ เวลาใส่ก็ถอดมายังไงใส่อย่างนั้น มันเป็นแค่อ่าสลักใส่เข้าไปตรงๆครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็แกะน็อตนะครับ ที่ยึดหัวโช้คไว้นะครับ ออกมาสี่ตัวนะครับ ถ้าใครจะโหลดนะครับ แนะนำให้ไปซื้อน็อตดำนะครับ น็อตดำเป็นน็อตหัวจมนะครับ เหมือนในรูป เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วไปให้ลงกลึงนะครับ กลึงออกอย่างในรูปนะครับ กลึงเว้นตัวโช้คไว้นะครับ ในประมาณนี้ อันนี้นะครับ อยู่ในทุนที่เราต้องทำกันนะ อยู่ในงบที่เราต้องทำกันนะ สองตัวเนี่ยตัวละสิบห้าบาทนะครับ คู่หนึ่งก็สามสิบบาทนะครับ แล้วไปจ้างลงกลึง ลงกลึงเขาคิดคู่นี้เขาคิดผมหกสิบบาทครับ ประมาณห้าสิบหรือหกสิบนี่แหละนะครับ ประมาณนี้ กลึงออกมาประมาณนี้นะครับ เพื่อเอาไปโหลดโช้คหน้านะครับ ลงกลึงบางโรงเขาจะรู้นะครับ สังเกตหัวโช้คนะครับ มันจะมีบ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้เข้าไว้ล็อกโช้คไว้นะครับ ไม่ให้มันดิ้นนะครับ แต่ว่าเราโหลดเนี่ยเราต้องยกมันขึ้นนะครับ บ่าตัวนี้จะลอยขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องใช้น็อตโหลดนะครับ เรามาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็นี่ครับ เป็นแคมป์นะครับ แคมป์เอาไว้จับงานไม้นะครับ เราก็เอามาดัดแปลงนะครับ อ่า พอเราได้โช้คมาข้างบนหัวโช้คนะครับ ตรงเหนือบ่าขึ้นไปก็จะมีลูกยางปิดบนหัวอยู่ให้เราแกะออกครับ พอแกะออกก็จะเห็นเป็น อ่า หลุมลงไปนะครับ ให้เราใช้บล็อกเบอร์เก้านะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เพื่อจะกด ฝาซีลตัวเนี้ยนะครับ ฝาข้างบนเนี่ยลงไปนะครับ เพื่อจะให้เห็นแหวนนะครับ แหวนที่ล็อกไว้นะครับ ล็อกไม่ให้ฝามันเด้งหลุดออกมาเนี่ยนะครับ ให้เราเอาแหวนออกนะครับ แหวนที่ล็อกฝาเนี่ยนะครับ ให้เอาออกเนี่ย แหวนออกมาก็เป็นงี้ นะครับ พอเอาแหวนออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูมีแหวนชิ้นหนึ่งนะครับ เนี่ยแหวนนะครับ แล้วก็มีฝาซีลที่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็นี่คือบล็อกผมที่ผมเสียบเข้าไปเมื่อกี้นะครับ รูมันจะเป็นลักษณะนี้ เวลาเรางัดออกมาแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ งัดลูกบล็อกออกมามันจะเป็นอย่างนี้ เราลูกบล็อกใส่เข้าไปตรงกลางตรงนั้นนะครับ เพื่อจะกดมันลงนะครับ ถ้าเราไม่กดมันลงเราก็เอาแหวนออกมาไม่ได้นะครับ ข้างในสปริงนะครับ ให้สังเกตเวลาถอดออกมาด้านถี่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านห่างจะอยู่ด้านบน ให้จำไว้นะครับ ถี่อยู่ล่างห่างอยู่บนนะครับ ให้เราถอดสปริงออกมานะครับ ด้านไหนก็จะเป็นน้ำมันนะครับ ให้เทน้ำมันออกมาให้หมดนะครับ เทน้ำมันออกมาให้หมด นี่เป็นน้ำมันใหม่ครับ ไม่จำเป็นต้องคว่ำทิ้งไว้เป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร น้ำมันเก่านะครับ ที่อยู่ในโช้คเนี่ยนะครับ ผมวัดละนะครับ ได้ประมาณ หกสิบมิลลิลิตรนะครับ ที่เทออกมานะครับ อาจจะค้างอยู่ในกระบอกอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิลิตรนะครับ ผมจะใช้น้ำมันโช้คตัวใหม่นะครับ เป็นของ Pro Engin เบอร์ ยี่สิบ นะครับ ใส่เข้าไป อันเก่าน่าจะเป็นเบอร์ห้าครับ เพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่นะครับ แต่ให้ดูข้างในครับ หลังจากที่เทน้ำมันออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่สปริงเข้าไป ผมส่องดูด้านในก็ไม่มีอะไรครับ ด้านในก็เป็นวาล์วตัวหนึ่งนะครับ อยู่ด้านใน เราไม่ต้องแกะออกมานะครับ เพราะว่า อ่า เราไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าใครที่ซื้อวาล์ว rebound มาก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ นะ นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ น้ำมันที่ผมใช้นะครับ ผมจะเติมไปประมาณสัก เก้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันหนืดแล้วรถผมอีกอย่างหนึ่งผมโหลดหน้าลงเนี่ยนะครับ ผมไม่อยากให้มัน อ่า นิ่มมากเกินไปนะครับ ผมอยากให้มันแบบ มีน้ำมันเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ เอ่อ ตัว ตัวไฟจะได้ไม่กระแทกตรงบังโคลนหน้านะครับ พอเราเติมน้ำมัน Pro Engin ตัวนี้นะครับ เบอร์ ยี่สิบ เนี่ยใส่เข้าไปจนถึง เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ มิลลิลิตรแล้วนะครับ ให้ทำการไล่ฟองอากาศนะครับ คือ คือน้ำมันนะครับ ผม ผม ของผมเนี่ยผมชอบที่ เก้าสิบ นะครับ ถ้าใครอยากให้มันไม่ ไม่หนืดมากก็ใส่สักประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ พอเราไล่อากาศเสร็จนะครับ เราก็ใส่คืนเหมือนเดิมครับ ก็คือใช้บล็อกเบอร์เก้าเนี่ยกดลงไปแล้วก็เอาแหวนใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะล็อก พอมันล็อกเสร็จแล้ว เราก็เอาลูกยางปิดครับ ปิดใส่เข้าไปเหมือนเดิม เนี่ยครับ วิธีเซตน้ำมันไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วครับ อ่า พอเสร็จแล้วก็ เอาไปประกอบแต่ก่อนจะประกอบนะครับ ถ้าใครจะโหลดเหมือนผมนะครับ แนะนำให้ใส่น็อตนะครับน็อตโหลดที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ที่เอาไปกลึงมาเมื่อกี้นะครับน็อตเบอร์แปดอ่าหัวจมเมื่อกี้นะครับเนี่ยน็อตดำนะครับทำไมต้องเป็นน็อตดำเพราะน็อตมันเหนียวนะครับแนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาน็อตธรรมดาไปกลึงเนี่ยนะครับ มันโอกาสขาดมันมีสูงนะครับ แนะนำให้ใช้น็อตแบบนี้หาซื้อตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปมีนะครับน็อต เอ็ม แปด นะครับ ตัวนี้เกลียวมาตรฐานอยู่แล้วครับนะครับ ใช้ได้ปกติ ใส่เข้าไปด้านบนนะครับ ฝั่งละตัวนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ให้ใส่น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีปัญหา นะครับ เท่ากับเราต้องเก็บน็อตเดิมไว้สองตัวนะครับ เพราะเราซื้อน็อตหัวจมมาใส่แล้วนะครับ ใส่แกนล้อนะครับ เพื่อประคองให้มันตรงๆนะครับ ก็คือใส่ให้มันได้ระดับมันนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ ดันโช้คขึ้นไปนะครับ ใส่หลวมๆนะครับ ดันขึ้นไปแบบนี้นะครับ ใส่หลวมๆแล้วเอาไม้ตะเกียบเก่าๆเนี่ยนะครับ วัด ถามว่าวัด mark ปากกาไว้นะครับ แล้วก็เอากรรไกรตัดนะครับ ตัดของผมเนี่ย มันโหลดได้สูงสุดแค่นี้ครับ คือไม่ถึงนิ้วดีนะครับ ถามว่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูเหตุผลนะครับ เนี่ยมันได้แค่นี้ นะครับ มันได้แค่ประมาณเกือบนิ้วครับ ขาดอยู่ประมาณสักนิดนึงนะครับ จะถึงนิ้วนะครับ ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เหตุผลเพราะอันนี้ครับ รถ gpx drone เนี่ยมันมีกล่องชาร์จที่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะ เป็นกล่องเก็บของนะครับ เนี่ยครับ ด้านล่างกล่องเก็บของเนี่ยมันจะติดกับหัวโช้คครับ เราโหลดได้สูงสุดแค่นี้นะครับ เนี่ยลองหมุนดูครับ เนี่ยลองหมุนดูเนี่ยผมลงทุนรื้อเสื้อมันให้ดูนะ ซื้อรื้อเฟรมมันมาให้ดูเลยนะครับ กลัวมองไม่เห็น นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ พอเราหันไปหันมาถ้าเราโหลดเยอะกว่านี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ มันจะชนนะครับ แล้วเลี้ยวมันจะติดนะครับ อันตราย นะโหลดได้แค่นี้ พอเสร็จแล้วนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ แล้วก็ประกอบคืนเหมือนเดิมนะครับ ใส่น็อตเนี่ยนะครับน็อตล็อก บังโคลนน็อตล็อกคาลิปเปอร์นะครับ ใส่บงใส่บูทให้ดีนะครับ ใส่ตัววัดไมล์ให้ดีนะครับ วัด ไมล์ให้ดีแล้วลองไปวิ่งดูนะครับว่าไมล์มันขึ้นไหมนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกก็ไม่ขึ้นนะครับประมาณนี้ขันให้แน่นนะครับ ให้ตรงกับที่โรงงานเขา mark มาก็ได้นะครับ มันจะขยับนิดนึงเพราะว่าเราแรงเราบิดไม่พอดีกันนะครับ สรุปนะครับ การเซ็ตน้ำมันของผมเนี่ยนะครับ ผมพอใจมากนะครับ เพราะว่าอันเดิมเนี่ยมันสั่นขึ้นมือนะครับ มันใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันมันกระแทกอ่ะมันเหมือน อ่ามันยันนะครับ โช้คหน้ามันจะยันยันอยู่นะครับ เรียบร้อยไปนะครับ ก็คือใช้เนี่ยก็คือจบเลยนะครับ งบประมาณผมก็คือค่ากลึงค่าอะไรเนี่ย ค่าน็อตเนี่ยประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ส่วนน้ำมันสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ เหลือด้วยซ้ำนะครับ ใช้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร คือฝั่งละเก้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท รวมเบ็ดเสร็จก็สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ อ่าไม่ไม่รวมค่าเสียเวลานะครับ ก็ลงทุนแค่นี้ครับ จบเลยนะครับสำหรับผมโช้คหน้านะครับ คือนิ่ม อ่าหนืดครับไม่เรียกนิ่มนะเขาเรียกหนืดนะครับหนืดแล้วก็ขับคนละเรื่องครับนะครับ ลองดูครับถ้าใครมีเวลาลองทำดูนะครับ แล้วจะรู้ว่ามันดีขึ้นเยอะเลยครับ แต่ถ้ายังไม่ถูกใจไม่พอใจก็นู่นเลยครับ ตัววาล์ว rebound ไปซื้อมาครับเก้าร้อยบาทเอามาใส่เพิ่มนะครับ แต่ผมจบแล้วนะครับโช้คหน้าเหลือแต่โช้คหลังครับเดี๋ยววันหลังผมทำโช้คหลังแบบไหนเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ ถ้าใครดูแล้วชอบฝากกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมรบกวนนิดนึงครับแค่กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมก็ดีใจละ วันนี้พ่อบ้านเกมเพลย์ไปแล้วครับผม สวัสดีครับไปแล้วครับ